ทำไมเวลาเราพูดถึงคลาวด์หลายๆคนมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าใช้งานยุ่งยากขั้นตอนมากมาย หรือรวมถึงค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง หรือรวมถึงว่าเวลาเราย้ายของขึ้นไปบนคลาวด์แล้วถ้าเกิดคลาวด์มันล่มขึ้นมาจะจัดการยังไงต่อมีขั้นตอนทำอะไรต่อด้วยปัญหาต่างๆเหล่านี้ครับล้วนเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการย้ายขึ้นมาบนคลาวด์เนี่ยมันง่ายกว่าที่คิดนะทุกคนเดี๋ยวในวันนี้เราจะพามาลองดูกันว่าการย้ายขึ้นบนคลาวด์มันง่ายขนาดไหนมาดูกันเลยฮะ
Born to Death.
ก่อนที่เราจะไปดูนะว่าการที่ย้ายของต่างๆขึ้นมาบนคลาวด์เนี่ยมันง่ายแค่ไหนเรามาลองดูกันก่อนว่าทำไมเนี่ยเราจะต้องย้ายของพวกเนี้ยขึ้นมาบนคลาวด์ด้วยนะฮะด้วยผลหลักๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้งานแบบ on premise หรือว่าบนเครื่องปกติเนี่ยเราก็มักจะมีต้นทุนในการซื้อเครื่องบ้างแหละในการติดตั้ง setup เครื่องต่างๆบ้างแหละหรือรวมถึงการ config ข้อมูลต่างๆที่มันยุ่งวุ่นวายไปหมดเลยระบบต่างๆอินเทอร์เน็ตต่างๆก็จะต้องมานั่ง config กันเองซึ่งแน่นอนครับผมว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วขั้นตอนในการดำเนินงานที่ยุ่งยากเยอะแยะไปหมดนะฮะแต่ถ้าเกิดเราย้ายระบบต่างๆมาอยู่บนคลาวด์แล้วก็จะช่วยให้องค์กรเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น Developer เนี่ยก็จะมีเวลาในการเรียนรู้ทักษะ skill ใหม่ๆ หรือรวมถึงในการสร้างฟังก์ชันใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์กับธุรกิจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เรียกง่ายๆครับก็คือถ้าเกิดอะไรที่ไม่จำเป็นอะไรที่ไม่ต้องเรียนรู้ก็ไม่ต้องไปเรียนรู้มัน เราแค่โฟกัสของที่จำเป็นก็พอ รวมถึงการใช้งานคลาวด์เนี่ยเราสามารถจัดการในรูปแบบทั้ง private cloud แล้วก็ public cloud ได้ด้วยนะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครต้องการเก็บข้อมูลส่วนตัวไว้แค่ภายในองค์กรเราสามารถเลือกแค่ private cloud ก็ได้เช่นกันครับ cloud ไม่จำเป็นต้อง public เสมอไปนะซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะย้ายระบบเดิมขึ้นมาอยู่บนคลาวด์เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเช็คก่อนนะว่าเว็บเราเนี่ยรันด้วยภาษาอะไรนะครับเครื่องมือใช้เป็นเครื่องมืออะไร framework หรือว่า runtime ต่างๆ เป็นเวอร์ชันไหน พอเราเข้าใจตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาดูว่าอ่ะ database เป็นยังไง แล้วเราจะ backup ข้อมูลก่อนหน้านี้ที่อยู่ในระบบก่อน แล้วก็ย้ายมาเนี่ยแบบไหนนั่นเองเนาะแน่นอนครับผมว่าเวอร์ชันกับส่วนของ runtime เนี่ยมีส่วนสำคัญในการย้ายหรือว่าการทำงานของข้อมูลด้วยนะ ตรงนี้ดูเหมือนจะเยอะครับแต่เอาเข้าใจสั้นๆ ก็คือเราจะต้องเข้าใจระบบของตัวเองก่อนที่เราจะย้ายขึ้นมาบนคลาวด์หรือว่าระบบใหม่นั่นเองนะฮะ โดยในวันนี้ครับคลาวด์ที่เราจะย้ายขึ้นมาใช้บริการนั่นก็คือ PROEN Any Cloud นั่นเองครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถลองไปทดลองใช้งานฟรีที่หน้าเว็บไซต์เขาได้เลยนะ โอเค รู้จักคลาวด์แล้วใช่ไหมเรามาลองดูดีกว่าว่าของที่เราจะย้ายคืออะไรเนาะ สิ่งที่เราจะย้ายคือนี่ครับ เป็นโปรเจกต์เว็บแอปพลิเคชันของเราเนาะ ก็คือง่ายๆ ใช้ Node.js เขียนแล้วก็ต่อกับ MongoDB นั่นเอง เป็นโปรเจกต์ sample นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะลองใช้ก็ใช้งานกันได้เนาะ แต่อันนี้ผมจะลอง deploy ลงบนเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็เอาของที่อยู่บนเครื่องเนี่ยแก้ไขนิดๆหน่อยๆเนาะ แล้วก็ลองดูว่าถ้าย้ายขึ้นไปบนคลาวด์มันจะทำยังไงนะฮะ โดยแน่นอนครับผมอย่างที่บอกนะว่าอย่างแรกเลยเราจะต้องเข้าใจกันว่าเทคโนโลยีที่เราใช้เครื่องมือที่เราใช้มันคืออะไร Database ที่เราใช้มันคืออะไรเนาะ ตัวนี้อย่างที่บอก MongoDB Node.js นะผมดูเวอร์ชันต่างๆของเขาให้เรียบร้อย ถ้าเกิดดูเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาดูตัวต่อมาครับคือการพัฒนาแอปของเราในตอนนี้เป็นในรูปแบบไหน คือรูปแบบ manual ปกติเลยเนาะก็คือถ้าเกิดว่ามีอะไรก็มากองกองกันในที่เดียวนะครับผมหรือจะเป็นในรูปแบบ Container Base ถ้าเกิดว่าเป็น Container Base เวลาจะย้ายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายเนาะเพราะว่าเราก็สามารถเซตสภาพแวดล้อมของเขาครับผมในการรันเนาะเวอร์ชันนั้นเวอร์ชันนี้ต้องเป็นอะไร มันจะอยู่ในก้อนก้อนเดียวกันอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ ลองมาดูตามวิธีนี้ได้เลยนะฮะโอเคหนึ่งอย่างเลยครับโปรเจกต์นี้เนี่ยเขียนมาค่อนข้างที่จะดีเนาะก็คือถ้าเกิดเราต้องการที่จะเชื่อมต่อ Database นะผมเราก็แค่แก้เลข ไอ พี เนาะให้มันถูกต้องเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดแก้ถูกต้องมันก็สามารถรันแล้วก็ใช้งานได้เนาะด้วยความที่ตอนนี้ครับโปรเจกต์เราอยู่บน GitHub ดังนั้นแล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะย้ายมันง่ายมากๆเลยนะทุกคนถามว่าง่ายไงมาลองดูฮะนี่ครับเรามาลองเปิดหน้าตาของ PROEN Any Cloud ครับเราจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีหน้าแดชบอร์ดอยู่เนาะตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าที่ในการจัดการตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราทั้งหมดเลยนั่นเองง่ายๆเลยครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะเพิ่ม environment ใหม่อยากย้ายมาอยู่บนคลาวด์เราก็กดนี่เลยครับ create environment แล้วเราก็ทำการเลือกได้เลยนะว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยนะครับเราใช้งานทรัพยากรแบบไหนอยู่เนาะถ้าเกิดว่าเราใช้งานนี่ Node.js เราก็สามารถจิ้ม Node.js ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ database ของเราเราใช้เป็นแบบไหน เมื่อกี้เป็น MongoDB MongoDB เป็นในรูปแบบของ NoSQL แล้วก็แค่จิ้ม NoSQL ตัว MongoDB ก็จะขึ้นมาอยู่แล้วนั่นเองพอเขาขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสิ่งที่เราจะทำก็คือดูว่าเวอร์ชันของเขารองรับกับตัวแอปของเราไหมซึ่งในตอนนี้เนี่ยเขาก็มี MongoDB เวอร์ชัน สามจุดหกจุดแปด แล้วก็ สี่จุดศูนย์จุดสอง นะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้สูงกว่านี้ก็สามารถเข้าไปกดที่ Docker ได้เลยนะครับ step ต่อมาครับก็คือเราเนี่ยสามารถเลือก Resource ได้นะว่าเอ้ยเราต้องการใช้งานทรัพยากรมากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเลือกเสร็จแล้วสามารถตั้งชื่อ environment name ก็คือชื่อของ cloud ตัวเนี้ยที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยได้ด้วยนั่นเองเนาะนี่ถ้าเกิดใครกังวลค่าใช้จ่าย สามารถดูด้านบนได้นะว่าต่อเดือนหรือต่อปีเท่าไหร่นั่นเองพอเรากด create ไปปุ๊บครับรอแป๊บเดียวเท่านั้นแหละก่อนหน้านี้เราจะต้องไปวิ่งไปซื้อเซิร์ฟเวอร์เองใช่ไหมต้องไปนั่งโอ้โหจัดสเปคคอมอะไรเองไม่ต้องครับรอแป๊บเดียวเดี๋ยว cloud เราเนี่ยก็พร้อมให้เราใช้งานได้เลยนะฮะอ่ะระหว่างที่รอนะตัว cloud ตัวนี้กำลังสร้างนะครับลองมาดูดีกว่าว่าถ้าเกิดเราย้ายแบบ Docker เนี่ยทำยังไง ง่ายๆเลยครับกด new environment เหมือนเดิมแล้วก็กดนี่ครับ custom เนาะแล้วก็กดไปที่สามเหลี่ยม เราจะเห็นได้เลยว่านี่มีรูปแบบของ Docker Engine ด้วยนะหรือว่าใครเนี่ยต้องการที่จะทำงานในรูปแบบ Kubernetes Cluster เนี่ยก็สามารถจิ้มได้เลยนั่นเองอ่าเป็นไงก็เรียกได้ว่าเอาขึ้นมาใช้งานได้แทบจะทันทีเลยนั่นเองนะฮะ
Moments later.
โอเค ทุกคนในตอนนี้เขาก็สร้างมาให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะสถานะเป็น running แปลว่าใช้งานได้แล้ว แล้วถ้าเกิดต้องการดู ไอ พี หรือว่าหมายเลขตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปที่node ไอ ดี นี้ได้เลยนะ แล้วก็เราจะเห็น ไอ พี ของเราเลย ในกรณีที่เป็น MongoDB ก็อาจจะเป็น ไอ พี แยกกันแบบนี้ก็ได้นะฮะหนึ่งอย่างเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเขามี ไอ พี เขามีรูปแบบการจัดการอยู่นะว่าเฮ้ยตัวนี้เนี่ยเข้าผ่าน ไอ พี อะไรไปจัดการนะครับหรือรวมถึงเวลาเราสร้างเสร็จเนี่ยเขาจะมีอีเมลเด้งเข้ามาในเมลเราเนาะเราก็บอกว่าโอเค ถ้าเกิดคุณต้องการเข้า MongoDB นะจะต้องเข้าผ่านผ่านอะไรแล้วก็รหัสเป็นอะไรนั่นเองนะฮะแล้ววิธีการในการผูก Git ก็ง่ายนิดเดียวครับ เราจะสังเกตเห็นคำว่า deployment ตรงนี้แล้วเราก็คลิกไปที่ตัว git slash svn ตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถใส่ repo ของเราลงไปได้เลยนั่นเอง แค่นี้ก็สามารถกด deploy มันก็จะทำการผูกให้แบบอัตโนมัติเลยนั่นเองนะฮะถ้าเกิดว่า repo ของเรานะผมหรือว่าตัวที่เก็บไฟล์งานไฟล์โค้ดของเราเนี่ยมีโค้ดต่างๆ ขึ้นไปอัปเดตมี commit ใหม่ๆ ขึ้นไปอยู่ใน master ที่เราต้องการเอาขึ้นมาในระบบเป็น production เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการดึงข้อมูลต่างๆเราเนี่ยขึ้นมาให้แบบอัตโนมัติด้วยนั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้บางคนเนี่ยที่เขียนก็จะต้องเอาอัพขึ้น เอฟ ที พี เอง เดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับ นอกจากย้ายง่ายแล้วนะครับ แค่กรอกตัวส่วนของ path หรือว่าส่วนของการใช้งานตัว Git ของเราไปเนี่ยก็สามารถทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยทำงานต่อไปได้เลยนั่นเองนะฮะด้วยความที่เว็บนี้มีการต่อกับ Database เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยจะต้องแก้ไขตัวส่วนของ ไอ พี กับ path แล้วก็ตัวส่วนของ username password ที่เป็นรหัสผ่านของ database ด้วยเนาะเราก็แค่ทำการแก้ไขในส่วนนี้แค่นี้ครับ ตัวเว็บของเราก็สามารถรันขึ้นอยู่บนคลาวด์ได้แล้วนั่นเองฮะอ่ะทุกคนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยบอกว่าเฮ้ยพี่ครับผมไม่ได้ใช้ Node.js ผมใช้เจ้าอื่นใช้ตัวโปรแกรมอื่นภาษาอื่นเป็นยังไงมาลองดูกันนะฮะด้วยความที่เวลาเรากด new environment แล้วตัว PROEN Any Cloud เนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกนะว่าเฮ้ยคุณถ้าเกิดว่าคุณเขียน Java เนี่ยคุณก็สามารถเลือกเป็น Java ได้เราก็จะได้ตัว Tomcat มานั่นเองนะครับเราก็สามารถใช้งานตัว Java ได้เลยเนาะหรือว่าถ้าเกิดใครเขียนแอปด้วย พี เอช พี ภาษาช้างน้อยของเรานะครับก็สามารถคลิกเข้าไปเนาะเราก็จะได้ตัว Apache ขึ้นมาเลย แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบ Apache เราสามารถเลือกเป็นตัวอื่น ๆ ที่ใช้งานเป็นตัวหลักก็ได้เช่นกันนะครับหรือรวมถึงนี่ครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้ Ruby นะครับก็มีให้เลือกเนาะ .NET ใครที่เป็นสาย Microsoft ก็สามารถเลือกได้นั่นเองเนาะแต่ละตัวครับก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนาะอย่างเช่น .NET เนี่ยนะฮะก็จะเหมาะกับการใช้งานในรูปแบบขององค์กรเนาะ Security แน่นมากเลย หรือรวมถึง Performance ใช้งานได้ดีมาก ถ้าเกิดคุณต้องการระบบที่เสถียรเนี่ยแน่นอนครับ .NET เนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกแรก ๆ ขององค์กรที่เวลาเขาเลือกกันเนาะหรือรวมถึง Java ภาษาที่ฆ่าไม่ตายเรียกว่าอย่างนี้เลยละกันนะครับก็สามารถเลือกใช้งานได้ โดย Java เนี่ยก็จริงๆก็ตีคู่มากับตัวส่วนของ .NET เนาะถ้าเกิดใครจะทำเว็บแอปทำอุปกรณ์ต่างๆที่ติดต่อกับบนคลาวด์เนี่ยก็สามารถใช้งานตัว Java ได้เลยนั่นเองฮะแล้วก็นี่ Python ครับแน่นอนว่า Python เนี่ยสิ่งที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็คือมันไม่ได้ทำงานหรือว่าไม่ได้โดดเด่นเรื่องของเว็บสักเท่าไหร่แต่เราสามารถประยุกต์งานจาก Python เนี่ยได้เยอะมากๆเลยฮะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้คลาวด์ตัวนี้เนี่ยรันประมวลผล Data อยู่หลังบ้าน เราก็ใช้ตัว Python เนี่ยแหละในการรันเนาะแล้วก็สามารถเลือกเอา Python ที่มันเคยรันอยู่ในเครื่องเรา เราต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้สเปคเครื่องเราก็ไม่แรงอยากจะให้มันแรงเนี่ยก็เอาขึ้นบนคลาวด์แล้วก็ให้เขารันแบบนี้ก็ได้เลยเช่นกันนะฮะแล้วรวมถึงนี่ครับภาษาที่เป็นเทรนด์อยู่ในตอนนี้ก็คือ Golang นั่นเองเนาะเอาไปทำส่วนของ Application Server Web Server เนี่ยก็ได้แบบรุนแรงเลยนั่นเองเนาะสามารถใช้งานได้บน PROEN Any Cloud เลยนั่นเองครับแค่คลิกนี่จิ้มไปว่า Golang นะครับแล้วก็เลือก Golang เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะที่อัดในคลิปนี้เนาะก็สามารถใช้งานได้แล้วนั่นเองนะฮะอ่าโอเค พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยทำแอปทั่วๆไปหรือว่าคนใช้งานไม่ได้เยอะเนี่ยก็โอเคหายห่วงสามารถใช้งานแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับเนี่ยต่อ Git แล้วก็ใช้งานได้เลยเนาะหรือถ้าเกิดใครจะต่อ Docker ก็จิ้ม Docker แล้วก็ใช้งานได้เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสเกลเนาะเผื่อว่าวันหนึ่งเว็บไซต์ของเราจะมีคนใช้งานเยอะขึ้นนะครับทาง PROEN Any Cloud เนี่ยเขาก็จะมีตัวเลือกให้เราเนาะอย่างเช่น Cloud เจ้านี้ดีมากๆนะฮะในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะรองรับ traffic เยอะๆเราสามารถคลิก balancing ตัวนี้ได้เลยนั่นเอง ซึ่งพอเราคลิกไปเสร็จปุ๊บนะผมเราสามารถสเกลตัวนี้ได้เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะทำเซิร์ฟเวอร์มาเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเราก็ต้องซื้อเครื่องหนึ่งใช่ไหมครับอยากจะรองรับคนได้มากขึ้นเราอาจจะต้องซื้อเครื่องที่ สอง สาม สี่ มา แต่ตัว balancing เนี่ยครับจะมีหน้าที่ในการจัดการคิวหรือ load ต่างๆที่เข้ามาเนาะให้ไปกระจายไปยังคอมพิวเตอร์เครื่องต่างๆ หรือว่าเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ย่อยๆ ได้ ซึ่งข้อดีตรงนี้ก็คือทำให้เว็บเราเนี่ยไม่ล่มในกรณีที่เราสเกลไว้เพียงพอต่อการใช้งานนั่นเองฮะซึ่งแน่นอนครับพอเราย้ายขึ้นมาบนคลาวด์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะลองคือการ test นะว่าเฮ้ยแค่เราต่อ Git แค่เราทำการ setting แค่นี้เนี่ยมันสามารถย้ายของต่างๆ ขึ้นมาบนคลาวด์แล้วใช้งานได้จริงไหมมาลองดูกันเลยฮะในกรณีนี้เดี๋ยวผมก็เข้าเว็บไซต์เนาะเสร็จแล้วก็กด enter ไปเลยนั่นเองครับเป็นไงใช้งานได้แล้วนะครับนี่เราลองเปรียบเทียบกันดูเนาะระหว่างที่ใช้งานอยู่บน local กับบนเซิร์ฟเวอร์เนี่ยหน้าตาการแสดงผลก็เหมือนกันเลยนั่นเองเนาะแล้วก็รวมถึงถ้าเกิดเราต้องการจะเพิ่มสเปคก็สามารถไปปรับในตัวส่วนของ dashboard ของ PROEN ได้เลยนั่นเองนะฮะซึ่งนี่ครับจากที่เราบอกไปตอนต้นคลิปเนาะถ้าเกิดว่าเราทำการสเกลขึ้นมาราคาก็จะเปลี่ยนไปเป็นราคาตามจริงที่เราจะต้องเสียต่อเดือนเป็นเท่าไหร่ต่อวันเป็นเท่าไหร่หรือเราสามารถไปดูว่าต่อชั่วโมงเนี่ยเป็นเท่าไหร่ได้ด้วยนะครับใช้งานแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ปิดหรือว่าทำการ downscale ลดสเกลลงมาก็ได้เหมือนกันนะครับจากทั้งหมดนี้ครับตั้งแต่เราทำการปูพื้นฐานมาเนาะจนถึงลองย้ายกันจริงๆแล้วนะครับบางคนอาจจะยังกลัวอยู่ว่าเฮ้ยไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยเราจะสามารถใช้งานพวกนี้ได้ไหมหนึ่งอย่างเลยครับก็คือ PROEN เนี่ยเขาเลือกใช้ตัว Portal เนี่ยหรือว่าตัวหน้า dashboard พวกนี้เนี่ยให้เราสามารถเข้าใจใช้งานได้ง่ายนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เขียนคำสั่ง command line เก่งๆหรือว่าคุณไม่ได้แบบเซียนเขียนโค้ดแก้ config อะไรไม่เก่งนะครับบางคนเนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์ทำงานเขียนโค้ดอย่างเดียวเนาะแต่ว่าฝั่ง infra สั่งการจัดการเซิร์ฟเวอร์เนี่ยไม่ค่อยเซียนนะครับเราก็สามารถจัดการเกือบทั้งหมดนะผมบอกได้เลยว่างานเกือบทั้งหมดที่เป็นงานหลักของเราเนี่ยจบได้ใน dashboard ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับยกเว้นว่าคุณต้องการที่จะทำอะไรที่มันเฉพาะส่วนจริงๆแต่ว่าผมบอกเลยว่างานทั่วๆไปใช้งานในส่วนของ dashboard ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ครบจบเลยนั่นเองไม่ต้องไปนั่งเรียนรู้หรือว่าเสียเวลากับตัวส่วนของ Command Line ซึ่งถ้าเกิดไม่มั่นใจจริงๆเนี่ยก็สามารถติดต่อ PROEN ได้ทั้งผ่านทางอีเมลเนาะหรือว่าช่องทางออนไลน์ของเขาได้เลยนะครับจริงๆเขาก็จะมีคู่มือบางส่วนไว้ให้เนาะก็สามารถลองไปพูดคุยกับเขาได้เลยสุดท้ายครับเผื่อว่าใครสงสัยว่าเฮ้ยทำไมการย้ายขึ้นมาบนคลาวด์เนี่ยมันง่ายขนาดนี้นะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าทาง PROEN Any Cloud เนี่ยเขามี tools แล้วก็เทคโนโลยีที่ตอบโจทย์กับงานที่หลากหลายมากๆแล้วก็รวมถึงส่วนของฝั่ง ยู ไอ เนี่ยที่สามารถเข้าใจง่ายแล้วก็ทำให้งานต่างๆตั้งแต่การเลือกสเปคแล้วก็การ deploy การที่เราจะย้ายของขึ้นมาเนี่ยครบจบในหน้า ยู ไอ เลยนั่นเองก็เรียกได้ว่าเราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาเรียนรู้อะไรกันเยอะเลยนะฮะและถ้าเกิดใครสนใจอยากจะทดลองใช้งานทาง PROEN Any Cloud เนี่ยเขาก็มีเครดิตให้ใช้งานฟรีถึง สามสิบ วันเลยนะทุกคนซึ่งรองรับการ host web app ฐานข้อมูลต่างๆรวมถึงการสเกลเรียกได้ว่าแบบครบจบเร็วในที่เดียวเลยนั่นเองนะฮะและถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผมถ้าเกิดมีคำถามหรือว่าสงสัยยังไงก็สามารถพิมพ์มาไว้ใต้วิดีโอได้เลยเนาะหรือว่าถ้าเกิดเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ PROEN ก็สามารถไปติดตามที่เพจของ PROEN ได้เลยนะครับอย่าลืมไปใช้งานคลาวด์กันนะง่ายนิดเดียวแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย